การที่จะเข้าถึงชุมชนน่ะขึ้นอยู่กับผู้นำชุมชนและกรรมการชุมชนที่จะประสานกับทางเขตมากกว่าตรงนี้คือหัวใจหลักผมจะพูดคุยทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลชุมชนนั้นว่าชุมชนนี้ ผู้นำเป็นยังไงบ้างศึกษาจากเขาก่อนผู้นำเขาเป็นยังไงบ้างกรรมการชุดนี้เป็นยังไงบ้างถ้าเราจะเข้าหาเขาเนี่ยเราต้องไปเวลาไหนช่วงไหนและให้เขาอ่ะพาเข้าไปผมอยากให้มีการอบรมผู้นำชุมชนเข้ามาเพิ่มผู้นำชุมชนที่เขตที่เราจะต้องการให้เขาทำว่าเรากำลังจะทำอะไรเขาจะได้รู้ step ว่าหนึ่งต้องเดินไปยังไงสองต้องเดินไปยังไงสามต้องเดินไปยังไงถ้าไม่ได้สองแล้วจะไปสามได้ไหมคือเขาเขาจะได้รู้ขั้นตอน การสำรวจที่เขาไม่ร่วมมือเนี่ยมันอาจจะเป็นความขัดแย้งระหว่างผู้นำชุมชนเองกับคนในชุมชนมันเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่สะสมกันมานานพอมันขัดแย้งกันมาปุ๊บอาจารย์ให้ลงสำรวจปุ๊บหมู่บ้านนี้เจอแล้วเริ่มขัดแย้งแล้วคนในนั้นคนในนั้นก็ไม่สนใจแล้วคือจะมาสำรวจอะไรไม่สนใจ
ความร่วมมือผมว่าก็ได้เยอะนะเกินเกินห้าสิบนะจากความสนิทสนมตรงเนี้ยโดยส่วนตัวผมก็ก็ก็คุยกับพวกทุกท่านนะเราก็เวลามีงานมีอะไรขึ้นมาอย่างปัญหาเรื่องขอข้อมูลเนี่ยผมก็จะมาบอกเอ้ยเรามีขอมีทางราชการนะมหาวิทยาลัย Mahidol นะก็ต้องการมาขอข้อมูลสัมภาษณ์ตัวนี้นะก็ขอความร่วมมือนิดนึงจากบ้านหนึ่งสองบ้านแล้วก็ให้เขาไปช่วยช่วยหน่อย แต่แล้วพอเรากระจายไปเนี่ยบางทีทางไลน์บ้างอะไรบ้างก็ก็ก็จะพอจะได้ข้อมูลกลับมาเพราะว่าเรามีประชาสัมพันธ์ไงของมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาทำเป็นข้อมูล ข้อมูลระดับประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าความลับของคุณนี่จะโดนไปทำอย่างนู้นอย่างนี้มีเอกสารหลักฐานมาพร้อมแล้วก็อธิบายทุกอย่างมีหมดบอกคุณไม่ต้องกลัว
การไปเปิดบ้านสำเร็จมากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยๆอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาได้เห็นตัวเรารู้ว่าเราเป็นใครมีตัวตนเนี่ยครับมันก็จะเปิดได้แล้วก็อีกอย่างคือเหมือนเขาได้ดูแบบคำถามเราแล้วว่าเราเออมีตัวตนจริงๆนะแล้วก็คำถามเราเป็นมาประมาณไหน มีข้อคำถามอะไรบ้างไม่ได้มาขอความลับเขาเลยหรือว่าแม้แต่บัตรประชาชนอะไรเราก็ไม่ได้ขอเขาแต่ถ้าเป็นการโทรเนี่ยครับคือบางครั้งเขารับเราจริงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้คำตอบเรานะตอนนั้นเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์เราเลยเขาอาจจะเลื่อนไปขอนัดเวลาใหม่ซึ่งจริงๆแล้วการนัดเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่อยากเจอมากเพราะว่านัดแล้วไม่ยอมไม่ยอมให้สัมภาษณ์ตามเวลาที่นัดไว้ครับมันก็จะสำเร็จน้อยกว่า
ทางโครงการก็ได้มีการเตรียมความพร้อมของพนักงานสัมภาษณ์ก็คือมีการคัดเลือกพนักงานสัมภาษณ์ทั้งการสัมภาษณ์พนักงานแล้วก็อบรมแบบสอบถามแล้วก็อบรมการใช้แท็บเล็ตในการบันทึกข้อมูลที่จะให้พนักงานลงไปในชุมชนเพื่อที่จะสัมภาษณ์แต่ละบ้านแต่พอเกิดสถานการณ์โควิดปุ๊บทำให้ทางโครงการไม่สามารถลงพื้นที่ได้ก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการเนี่ยค่ะให้พนักงานสัมภาษณ์มาโทรศัพท์สัมภาษณ์แทนโดยการใช้แท็บเล็ตในการบันทึกข้อมูลจากการโทรสัมภาษณ์เนี่ยค่ะแล้วก็ผู้นำชุมชนส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการที่จะทำแบบสอบถามด้วยตัวเองให้ลูกบ้านเขาทำแบบสอบถามเองแต่ปัญหาที่เราพบก็คือ หนึ่ง ข้อมูลที่ได้กลับมาไม่ครบถ้วนผู้ตอบแบบสอบถามไม่เข้าใจในแบบสอบถามเพราะว่าแบบสอบถามค่อนข้างเยอะแล้วก็ซับซ้อนแล้วก็ข้อคำถามในแต่ละแบบสอบถามเนี่ยค่ะที่ตอบมาไม่มีความสอดคล้องกันทำให้เราต้องมีการโทรกลับไปถามข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเป็นทนายผมชินกับการตอบคำถามฉะนั้นในเรื่องที่คุณถามมามันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องจริงที่เราเล่าให้ฟังผมผมไม่ไม่มีปัญหาถามมาเพราะว่าเรื่องชีวิตความเป็นอยู่โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีอะไรต้องปิดบังก็มีเวลาจะตอบให้ถ้าไม่มีเวลาทำงานอยู่ต้องขอตัวแค่นั้นเองแต่บางคนเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างว่าความคิดอ่านของเขาเนี่ยพอเขาได้รับคำถามแล้วเขาเข้าใจในคำถามนั้นไหมคุณพูดกับคนนี้เขาตอบคุณได้คุณพูดคนนี้ เขาบอกคุณพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องเลยเพราะมีหลายคำถามหลายคำตอบที่ให้ไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟพอสมควร สำหรับกลุ่มคนบางกลุ่มส่วนตัวน่าจะมีประโยชน์ทั้งตัวเอง อย่างที่เรียนไปแล้วว่าคำถามบางคำถามเนี่ยผมลืมและผมไม่ได้ใส่ใจเลยเลยพอคุณถามมาทำให้ผมกลับมาใส่ใจเพิ่มขึ้น
คุณมาต้องการทราบข้อมูลจริงๆเลยสำนักงานเขตเดี๋ยวก็ส่งฝ่ายนู้นมาฝ่ายนี้มาฝ่ายสถิติก็ส่งมาคือถ้ามาพร้อมกันทีเดียวเนี่ยนัดกันมาอย่างน้อยๆมาสองครั้งก็ได้คุณประสานงานกันเลยคุณจะหน่วยงานนี้ข้อมูลนี้หน่วยงานนี้ก็ได้ไปทีเดียว